ดูดวงทายนิสัยตามวันที่เกิด คนเกิดวันที่ 29 รักใครไม่ผันแปร คนเกิดวันที่ 29 มีโชคและพรสวรรค์ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการประดิษฐ์ อันเป็นการทำให้ความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นความจริงหรือสิ่งที่จับต้องได้ นักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์คิดค้นหลายคนก็เกิดในวันนี้ คนเกิดในวันที่ 29 ส่วนใหญ่จะมีความสุขหากได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์คิดค้น การทดลองทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยที่เขาหรือเธอมักจะประสบความสำเร็จในงานด้านนี้อย่างรุ่งโรจน์ ดังนั้นเพื่อนหรือแม้แต่คนในครอบครัวของคนที่เกิดวันที่ 29 จะต้องเข้าใจและไม่ปล่อยให้เขาหรือเธออยู่กับเครื่องมือทดลองวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรืออยู่ในห้องคอมพิวเตอร์มากจนเกินไป แต่ควรจะต้องพาเขาหรือเธอออกไปสู่สังคม ให้รู้จักโลกที่แท้จริง รู้จักชื่นชมกับความสุขและความงามของมนุษย์ ของธรรมชาติ ของภาษากวี ดนตรี และศิลปะบ้าง ส่วนคนในครอบครัวก็ต้องสอนให้คนที่เกิดวันที่ 29 ได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนตั้งแต่ยังเด็ก ความทุกข์ของคนที่เกิดวันที่ 29 คือการที่เขาหรือเธอได้ทำงานที่ไม่ชอบ หรือต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกับเรื่องที่ไม่สนใจ ซึ่งจะทำให้คนเกิดวันนี้รู้สึกเบื่อได้ง่ายๆ เพราะคนเกิดวันที่ 29 เป็นคนที่เบื่อง่าย ถ้าไม่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ก็จะมีความรู้สึกเบื่อขึ้นมาทันที ในด้านความรัก โดยแท้จริงแล้วคนเกิดวันที่ 29 เป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก กับคนที่เขาหรือเธอพึงพอใจ จนเรียกได้ว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เมื่อได้พอใจหรือรักใครแล้วก็จะไม่เปลี่ยนใจ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อคนรักและครอบครัวดี อย่างไรก็ตาม คนรักของคนเกิดวันนี้ก็คงต้องพบกับความยุ่งยากอยู่บ้าง เนื่องจากคนเกิดวันนี้ เป็นคนที่สนใจสิ่งต่างๆในเชิงลึกมากกว่าทางขว้าง ซึ่งทำให้เขาหรือเธอกลายเป็นคนมองโลกอย่างไม่เข้าใจในบางเรื่อง ในบางทีก็กลับกลายว่าเป็นคนหลงตัวเองหรือหลงผิดไปได้ ตัวอย่างเช่น หลงผิดไปว่าเป็นกลุ่มของตัวเองเท่านั้นที่มีความชำนาญในสาขาวิชาชีพนี้เป็นเลิศอยู่เพียงแต่กลุ่มเดียว หรือเป็นพวกที่ชอบมองว่าคนต่างกลุ่มมีเกียรติน้อยกว่ากลุ่มของตัวเอง จนบางทีก็เผลอแอบดูถูกภรรยาสามีหรือญาติของภรรยาสามีว่าโง่กว่าตัวเองก็มี และที่สำคัญคือคนเกิดวันที่ 29 เป็นคนที่แม้แต่คนใกล้ชิดเองก็ยากที่จะหยั่งรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของคนที่เกิดวันนี้ได้ เพราะคนที่เกิดวันนี้เป็นพวกที่ชอบใช้ชีวิตอย่างลึกลับชวนให้พิศวง และเขาหรือเธอผู้ที่เกิดวันที่ 29 จะรู้สึกอึดอัดใจมากถ้ามีคนรู้เกี่ยวกับตัวเขาหรือเธอมากกว่าที่ต้องการให้รู้